สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้กับหมอไอนะคะ ในคลิปนะคะ หัวข้อ random ที่ว่าครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยากให้คุณทำอะไรให้ท่านในช่วงเวลานี้นะคะ ท่านบอกว่าตอนนี้ท่านนะอยากให้คุณนะรีบไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ แล้วดวงของคุณจะค่อยๆดีขึ้นอะไรก็ตามที่คุณยังหาทางออกไม่เจอ เมื่อคุณเติมน้ำมันตะเกียงแล้วที่วัด หรือว่าถวายแสงเทียนอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับแสงสว่างไม่ว่าจะเป็นการถวายเทียนถวายหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงทำได้ทั้งหมดค่ะ แล้วอะไรที่มันติดขัดอยู่ คุณจะหาทางออกได้ และท่านบอกว่าอยากให้คุณนะคะ เอ่อ ถือศีลหน่อยนะคะ ถือศีลมีเวลาท่านอยากให้คุณไปปฏิบัติธรรมที่วัด วัดไหนก็ได้ เช่น วัดนาคปก ที่ที่ภาษีเจริญนะคะ วัดนาคปก ซึ่งหมอไอเคยไปปฏิบัติธรรมที่นั่น ซึ่งที่นั่นดีมากๆเลยค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ไปปฏิบัติธรรมที่วัดนาคปกนะคะ ท่านใครมีเวลาเนาะ ก็สามารถที่จะไปปฏิบัติธรรมที่วัดนาคปกได้ วัดนั้นจะเป็นวัดของพญานาคราชนะคะ อันนี้ศาลจากองค์ปู่พญานาคราช ศาลมายังให้หมอไอบอกทุกคนด้วยนะคะ คุณมี คุณมีพญานาคคุ้มครองด้วยเนาะ ท่านก็บอกมาว่าอยากให้คุณนะคะ ไป ถือศีลที่นั่นถ้ามีโอกาสเนาะ แล้วจะมีสิ่งดีเข้ามา หรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นวัดนาคปกก็ได้ แต่นี้ที่หมอไอยกตัวอย่างวัดนาคปก เพราะหมอไอเคยปฏิบัติ หมอไอเคยไปปฏิบัติธรรมที่นั่น แล้วดีมากๆ ก็เลยมาบอกนะคะ ว่าปฏิบัติธรรมที่วัดนาคปกเป็นวัดของพญานาคเหมือนกัน ปฏิบัติเสร็จแล้ว แล้วก็ไหว้องค์พญานาคราชค่ะ ขอพรจากท่าน ท่านจะคอยช่วยเหลือคุณเนาะ ท่านก็เลยบอกอยากให้ช่วงนี้อยากให้คุณหลักๆเลยคือถวายแสงเทียนเนาะ อันนี้ท่านชี้ทางออกให้แล้วนะ ชี้ทางออกให้แล้วนะ ถวายแสงเทียนนะคะแล้วก็ เอ่อ เติมน้ำมันตะเกียง ถวายหลอดไฟ ถวายเทียนอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับแสงสว่าง แล้วก็ปฏิบัติธรรม ถ้ามีเวลาสักสามวัน ถ้าไม่สะดวกที่วัดก็ทำที่บ้านก็ได้ค่ะ ถ้าไม่สะดวกที่บ้านก็หาเวลาถือศีลให้มันได้ศีลแปดที่บ้านสักวันหนึ่งวันพระก็ได้ หรือถ้าไม่สะดวกถือศีลแปด ก็ให้รักษาศีลห้าให้ได้แค่นั้นเอง สมาทานศีลห้าทุกวันก่อนออกจากบ้านและและก่อนนอน หรือไม่ก็ทำ หรือไม่ก็สมาทานศีลห้าก่อนออกจากบ้านหรือก่อนนอนก็ได้ คือพูดง่ายๆว่าคุณต้องรักษาศีลห้า เอาแบบนี้เลย คุณต้องรักษาศีลห้านะ ดวงคุณถึงจะดี ถ้าคุณรักษาศีลห้าเนี่ยยังไงอ่ะ คุณมีทางออกอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ท่านบอกว่าถ้าคุณกำลังติดขัดเรื่องอะไรอยู่ ให้ทำตามที่หมอไอบอกแล้วคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วจะมีสิ่งดีๆค่ะ แล้วก็ท่านบอกว่าถ้าไม่สบายใจมากอ่ะ ให้สวดคาถานี้ด้วยนะ บูชาดวงชะตา เป็นคาถาพิชัยสงคราม พิมพ์ไปว่าคาถาบูชาดวงชะตานะคะ สวดวันละเก้าจบเนาะ บูชา แล้วถ้าใครดวงชะตาไม่ดีอีก ท่านบอกว่าให้เขียนชื่อ เขียนชื่อนะ ทุกคนฟังนะ เขียนชื่อนามสกุลนะ ใส่กระดาษ เอ สี่ ของตัวเองนะ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะ แล้วก็เขียนชื่อ แล้วก็ตัดกระดาษ เอ สี่ เล็กๆ แล้วเอาชื่อนามสกุลของเราเนี่ยไปฝากไว้ที่ฐานใต้พระประธาน หรือพระที่ไหนก็ได้ที่เราเคารพนับถือ หรือจะเป็นที่บ้านก็ได้ ถ้าที่บ้านมีหิ้งพระ แล้วรู้สึกว่ามีพุทธรูปองค์นึง เป็นพระประธานอะไรอย่างเงี้ย คุณเอาชื่อนามสกุลของคุณนะ ดวงชะตาฝากไว้ใต้ฐานพระ หรือว่าเอาไปฝากไว้ที่วัดก็ได้ โดยที่ไม่ต้องบอกใครก็อธิษฐานสมมติไปเจอพุทธรูปองค์หนึ่งมีฐานพระใหญ่ๆคุณก็เขียนชื่อไปเลยแล้วก็อธิษฐานบอกลูกขออนุญาตฝากดวงชะตานะคะคุณก็สอดคุณก็สอดใบเข้าไปเลยแค่นั้นแหละง่ายๆไม่ยากเนาะ ท่านบอกให้ทำตามไม่นะดวงชะตาคุณจะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าคุณจะเป็นดวงที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองศัตรูหมู่มารใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณแล้วคนในครอบครัวเขาจะทำอะไรคุณไม่ได้เพราะว่าคุณจะมีบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นอกจากพระจะคอยคุ้มครองคุณแล้วแล้วคุณรักษาศีลห้าให้ได้อย่างต่ำรักษาศีลห้าสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิทุกวันทุกวันอะไรแบบเนี้ย คุณก็จะสามารถก้าวผ่านไปได้นะและที่สำคัญเนี่ยคุณมีดวงชะตาคุณมีบารมีหลวงปู่ดูคุ้มครองด้วยท่านบอกให้คุณน่ะถ้าไม่มีเวลาเลยบอกเอาหมอไอหนูไม่มีแบบฉันไม่มีเวลาจะมานั่งสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมถือศีลอะไรแบบนี้หรอกฉันทำงานอะไรแบบนี้ใช่ไหมให้คุณน่ะนึกถึงหลวงปู่ดูพรหมปัญโยท่องคาถามหาจักรพรรดิในใจตลอดเวลานึกถึงหน้าหลวงปู่ดูถ้าจำไม่ได้ไปโหลดรูปหลวงปู่ดูมาในโทรศัพท์นะโหลดมาแล้วเก็บเอาไว้จำหน้าท่านให้แม่นหลับตาจะกินจะนอนนึกถึงท่านและสวดคาถามหาจักรพรรดิท่องจำให้ได้ขึ้นใจหลังจากนี้เวลาสวดพระคาถามหาจักรพรรดิอันนี้สำหรับคนที่มีที่ที่มาบอกหมอไอว่าไม่มีเวลาสวดมนต์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งสารมาว่าคุณต้องสวดนะถ้าคุณไม่สวดดวงคุณจะตกจำไว้เลย แล้วที่สำคัญนะหมอไอบอกวิธีแก้ไปแล้วนะถ้าบอกไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมหรอกหมอไอไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมไม่ต้องทำค่ะ นึกถึงหลวงปู่ดู นะ สะดวกแบบไหนเอาแบบนั้นสำหรับคนที่บอกว่าทำงานไม่มีเวลาคุณจะทำงานคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไรขอให้คุณนึกถึงหน้าหลวงปู่ดูไว้นึกถึงหน้าท่านให้ได้คือพูดพูดพูดง่ายๆว่า คือนึกทุกขณะจิตอะถ้าเวลาลืมไม่เป็นไรถ้าเวลานึกได้อะนึกถึงหน้าหลวงปู่ดูแล้วก็ท่องมาแล้วก็ท่องพระคาถามหาจักรพรรดิในใจตลอดเวลาอย่างหมออย่างเงี้ยบางทีหมอไอไม่ค่อยมีเวลาเนาะก็จะสวดพระคาถามหาจักรพรรดิแล้วก็ว่างก็จะนั่งสมาธิเนาะ สวดคาถามหาจักรพรรดิตลอดเวลานะ แล้วก็นึกถึงหน้าหลวงปู่ดูจะกินจะนอนจะเดินนึกถึงให้ได้ถ้าลืมไม่เป็นไรพอดึงสติกลับมานึกถึงท่านนึกถึงหลวงปู่ดูแล้วก็ขอให้คิดดีทำดีคิดบวกนะแล้วก็นึกถึงบุญที่เราเคยทำบ่อยๆเมื่อเรานึกถึงบุญตรงนี้แล้วอย่างเช่นเราเคยทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานเออเคยเคยเคยทอดกฐินอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับบุญนะเคยบริจาคเคยทำโรงทานเคยทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับบุญน่ะคุณนึกไปเลยสวดคาถามหาจักรพรรดิแล้วนึกถึงบุญแล้วนึกแต่สิ่งที่ดีๆคิดบวกเช่นไม่ใช่คิดว่าสวดคาถามหาจักรพรรดิแล้วตรงแล้วคิดตรงนี้ว่าสวดแล้วคิดถึงว่าฉันจะทำไงพรุ่งนี้จะมีเงินไหมเนี่ยอย่าคิดแบบนี้แต่ให้คุณคิดบวกคิดว่าพรุ่งนี้ฉันต้องได้เงินพรุ่งนี้คิดว่าเดี๋ยวเงินก็เข้ามานึกอะไรก็นึกคิดบวกให้ได้ทั้งหมดอะแล้วคุณจะได้เมื่อคุณทำตามที่หมอไอบอกจิตมันมันจะเป็นแก้วสารพัดนึกว่าหมอไอเนี่ยก็ทำเหมือนกันนะแต่ก็มีบางช่วงที่รู้สึกว่าขาดตอนนั้นบ้างแต่ว่าก็ไม่เคยละทิ้งอะก็นึกถึงท่านแล้วก็ทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บ คุณก็ว่าง คุณก็นั่งสมาธินะ นั่งสมาธิ นั่งสมาธิสักหน่อยนะ สักสิบห้านาที ห้านาทีก็ได้ก่อนนอนนะ แล้วอุทิศบุญให้กับเทวดารักษาตัวนะ ให้เจ้ากรรมนายเวรนะ หนักจะได้เป็นเบานะ แล้วก็หมั่นกรวดน้ำบ่อยๆ แล้วก็อย่าไปสาปแช่งใคร อย่าสาปแช่งใครนะ คนที่เจอคลิปเนี้ย คุณห้ามสาปแช่งใคร เพราะคุณเป็นคนที่มีวาจาประกาศสิทธิ์ แช่งใครแล้วเป็นไปตามปาก คุณต้องให้พร เมื่อคุณให้พรแล้ว สิ่งดีจะย้อนเข้าหาคุณ ถ้าคุณแช่งใคร สิ่งไม่ดีจะสะท้อนกลับมาหาคุณเช่นเดียวกัน วาจาประกาศสิทธิ์นะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าใครนับถือหลวงปู่ดูเนาะ ก็ฝากดวงชะตากับหลวงปู่ดูด้วยนะ ฝากทุกวัน ฝากดวงชะตากับหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ฝากทุกวันนะคะ ใครไม่รู้จักว่าฝากดวงชะตาคืออะไร ฝากดวงชะตาหมายถึงว่าฝากให้หลวงปู่ดูเป็นคนดูแล ให้ท่านคอยดูแลปกปักรักษาคุณ เรื่องร้ายๆจะไม่เกิดกับคุณถึงเกิดยังไง ก็จะไม่กระทบมาก เพราะท่านจะคอยคุ้มครองคุณอยู่ มีอะไรเกิดขึ้นท่านจะคอย ท่านจะคอยบอกผ่านความฝันหรือผ่านจิตของคุณน่ะ เพราะคุณจะมีบริวารเป็น พวกวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณให้บุญเขาก็จะคอยคุ้มครองคุณน่ะ อ่ะ ถ้าคุณสวดมหาจักรพรรดิอะ คุณไม่ต้องไปกลัวว่าบางคนสวดแล้วบางคนรู้สึกว่าสวดแล้วไม่ดีเลยอย่างนั้นอย่างนี้ คุณอย่าไปคิดแบบนั้น คนบางคนเนี่ยที่เขาสวดแล้วดีอะ เพราะว่าเขามีบุญเก่าเยอะ แต่ไม่หมายความว่าเราสวดแล้วไม่ดีเราจะเลิกสวด หมอไอเคยเป็นไหม เคยเป็น เคยสวดแล้วรู้สึกว่าท้อ ทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นเลย แต่เราไม่เคยหมดศรัทธาในตัวท่าน เพราะเราคิดว่าที่ดวงชะตาเราเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราอ่ะก็เคยทำวิบากกรรมมาเยอะเหมือนกันในอดีต แต่ปัจจุ แต่อดีตเราแก้ไขมันแต่เราสามารถทำปัจจุบันให้ดีได้ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ คุณอาจจะต้องอยู่กับปัจจุบันและทำความดีให้ได้มากที่สุด รักษาศีลห้านะคะ และสวดมนต์บ่อยๆ ถ้าไม่ว่างสวดมนต์ก็สวดมหาจักรพรรดิในใจแค่นั้นแหละ นึกก็สวด นึกก็สวดแค่นั้นเอง แล้วถ้ามีเวลาก็ร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้าง ร่วมสร้าง ถ้า ถ้ามีเวลานะ ร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้างหนังสือสวดมนต์มหาจักรพรรดิถวายตามวัดต่างๆนะ ให้คุณเป็นต้นบุญนะ แล้วคุณจะได้บุญได้รับสิ่งดีๆจากหลวงปู่ดูด้วยเช่นเดียวกัน เพราะคนที่ทำงานให้หลวงปู่ดูเนี่ย คุณจะรับสิ่งดีๆเป็นการตอบแทน แต่ไม่ใช่ว่าทำระหว่างบุญแต่คิดว่าเราทำเพื่อส่วนรวมนะ ช่วยงานหลวงปู่ดูก็ได้เงินได้บุญด้วยนะ ถามว่าเงินยังไง เป็นเงินที่เทวดาประทานให้ ถึงเวลาคุณก็จะเข้าใจในสิ่งที่หมอไอพูดนะคะ ถ้ามีเวลานะ อยากให้คุณเป็นเจ้าภาพหนังสือสวดมนต์มหาจักรพรรดินะคะ เล่มละสิบบาท ร้อยเล่ม หนึ่งพัน บาทนะ คุณอาจจะเป็นต้นบุญก็ได้แล้วไปบอกคุณเช่นว่าฉันจะทำหนังสือสวดมนต์มหาจักรพรรดินะ เธอร่วมบุญกับฉันไหมเล่มละสิบบาท เขาทำอะไรคุณก็ทำเท่านั้นไปนะ แล้วก็เขียน แล้วก็บรรจุชื่อนามสกุลไป ไปถวายตามวัดต่างๆนะ ที่เขาขาดแคลน หรือวัดไหนก็ได้คุณนับถือ เอาหนังสือสวดมนต์มหาจักรพรรดิไปถวายตามวัดต่างๆนะ แล้วคุณจะได้รับการคุ้มครองจากท่านและเทพเทวดา เรื่องร้ายๆจากร้ายจะกลายเป็นดีนะ ศัตรูที่คิดไม่ดีคุณก็จะกลับตัวกลับใจ เขาก็จะคิดดีกับคุณมากขึ้นนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากสั่งวัตถุมงคลกับหมอไอเนาะตะกรุดเนาะสองอันนี้ก็ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ช่วยเรื่องของโชคลาภเนาะเงินทอง แล้วก็เมตตามหานิยมเนาะพกไว้แล้วดีกับตัวนะคะ ค่าส่งห้าสิบบาท แล้วก็เหรียญทั้งสองเหรียญเลยก็จะเป็นเนี่ยค่ะ จะเป็นเหรียญอย่างนี้นะ เป็นเหรียญของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่สองสีนะคะ เหรียญละห้าร้อยบาท ค่าส่งห้าสิบบาท อันนี้เป็นจี้นะคะหมอไอดูชัด จี้ของอ่าจี้นะคะ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ เป็นจี้ขนาดเล็กนะคะ ทุกคน เป็นจี้ขนาดเล็กนะคะ สีทององค์จริงสวยมากนะ โดนน้ำได้นะคะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ค่าส่งห้าสิบนะคะ พกแล้วก็ช่วยเรื่องของโชคลาภเนาะ แล้วก็เมตตามหานิยมเนาะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ ท่านจะคอยขจัดปัดเป่าคนที่คิดไม่ดีให้กับคุณเนาะ และถ้าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับหมอไอนะคะ ก็เบอร์โทร อันนี้ไม่ใช่เบอร์ ไม่ ไม่ต้องโทรหาหมอไอนะ นี่มันไม่ใช่เบอร์โทรนะ แต่นี่เป็นเบอร์ติดต่องานเฉยๆนะ เบอร์ เบอร์ เบอร์ไว้ดูดวงเนาะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง หก ห้า นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ไลน์เนาะ แอด ไอ ดี ไลน์มา มาหาหมอไอเนาะ หนึ่งชั่วโมง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งแบ่งไปทำบุญนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ให้ดูวัตถุมงคลก่อนเนาะ ใกล้ๆเนาะ เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยองค์จริงสวยมากเลย นี่ นี่นะคะ